โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่ผม Qrez นะฮะวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครเป็นคลิปแรกของช่องเราเลยนะครับผมจูเลียส patch เจ็ดจุดห้า นะผมล่าสุดเลย อีโว แล้วด้วย นะครับผมโอเคเราจะไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมเป็นการรีวิวครั้งแรกอาจจะพูดติดๆขัดๆหรือว่าอะไรนิดหน่อย สักครู่ โอเคครับผมเราก็มากันแล้วนะครับผม ตอนแรกก็ขออนุญาตวางตังก่อนละกันนะ สักครู่นึงฮะ เร่ง speed เลยก็ได้ โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยจูเลียสเป็นตัว วางตั้งต้นที่ หนึ่งหมื่น นะครับผมและสามารถวางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ มาดูกันชัดๆวงถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับผม เป็นตัวที่วางปุ๊บมี skill กดนะครับผม skill กดคือเป็นการ ย้อนเวลานะฮะ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะผมสักครู่หนึ่ง damage ตั้งต้นนะผมตั้งแต่เริ่มวาง damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เจ็ดร้อยสิบแปด นะครับผม cooldown อยู่ที่ หกจุดแปด ระยะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม อัพขั้นต่อไประยะ cooldown ไม่เพิ่มไม่ลดนะครับผมแต่ damage เพิ่มจาก หนึ่งหมื่นสี่พัน เป็น สองหมื่นสองพัน นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองกด skill cooldown ให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไอ้ skill cooldown skill กดนะครับผมเป็นการย้อนเวลา นี่นะครับผม ทำ damage ด้วย อ่าขออนุญาตคัดสักครู่
Two thousand years later.
ต่อไปนะครับผม ขั้นที่สองนะครับผมจาก damage สองหมื่นสองพัน เป็น สองหมื่นเก้าพัน นะครับผมเพิ่มมา นิดนึง ระยะเพิ่มมาแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับผม cooldown ไม่ลดนะครับผม ใช้เงินอัพ หกพันห้าร้อย ขั้นต่อไปนะผมมีท่ามานะผมเป็น โคโน ไอ้ลิ้นพัน โคโนนะผมสตาร์ติสสตาร์ซิสนะครับผมอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะผม ไปเลยใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย ท่านี้เป็นท่าอ่านาฬิกาหมุนนะครับผม อ่าใช่ <laughs> มันมันมีแค่นี้เลยท่านาฬิกาหมุนนะครับผมสีฟ้าโอเคต่อไปนะผม ขั้นที่สี่นะครับผมใช้ตังค์ หนึ่งหมื่นถ้วน damage จาก สองหมื่นเก้าพัน เป็น สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม cooldown เท่าเดิมระยะเท่าเดิมครับผม โอเคขั้นต่อไปนะผมขั้นที่ห้านะฮะ เพิ่มจาก damage สามหมื่นเจ็ดพัน เป็น สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับผมเพิ่มมาหมื่นหนึ่งเลย cooldown จาก หกจุดสาม ยังเท่าเดิมครับผมแต่ระยะเพิ่มมาหนึ่งหน่วยครับผม ถือว่ายังน้อยมาก ต่อไปครับผม ขั้นที่หกจะมีท่าเพิ่มมาใหม่เป็นท่า acceleration damage จาก สี่หมื่นเจ็ดพัน กระโดดเป็น ห้าหมื่นแปดพัน นะผมเพิ่มมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ส่วน cooldown จาก หกจุดสาม เพิ่มเป็น เจ็ดจุดแปด นะผมระยะยังเท่าเดิมอยู่นะครับผมเป็น ยี่สิบห้า แล้วก็ขั้นที่ เจ็ด นะผม เป็นจาก ห้าหมื่นแปดพัน กระโดดเป็น เจ็ดหมื่นหกพัน cooldown ยังเท่าเดิมระยะยังเท่าเดิมนะครับผม ใช้เงินอัพ สองหมื่น ต่อไป ขั้นที่แปดนะผม จาก เจ็ดหมื่นหกพัน เป็น เก้าหมื่นสี่พัน นะผม cooldown ยังเท่าเดิมระยะยังเท่าเดิมอยู่นะครับผม แล้วก็อาจจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วด้วย ยังยังไปต่อครับผมต่อไป ขั้นที่เก้านะผมตอนนี้ขั้นที่แปดเป็น เก้าหมื่นสี่พัน ขั้นที่เก้าเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เลยนะผมตีหนึ่งแสนเลยนะ ก็ยังไม่ว้าวมากครับผมมันตีหนึ่งคิดเท่านั้น cooldown ยังเท่าเดิมครับผมส่วนระยะเพิ่มมาหนึ่งหน่วย ใช้เงินอัพ สี่หมื่น เลยนะครับผม โอเคผมตันแล้วนะ เป็นตัวตีเวทกับแสงนะครับผม cooldown ถือว่า เคลียร์ไม่ได้ผมเป็นตัวใช้ skill กดล้วนๆเลย skill กดสามารถย้อนเวลากลับไปได้นะครับผมคล้ายๆตัว ผักต่างๆแต่นี่ดูเหมือนจะอุ้ย ย้อนนานมากครับผมแทบจะกลับเข้าฐานเลย ก็คือวงหนึ่งมาถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยครับผมถือว่าย้อนเวลานานมากเดี๋ยวจะกดให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับผมสักครู่หนึ่ง โอเคนะผมจะปรากฏให้ดูชัดๆอีกหนึ่งครั้งนะครับผม skill กด ไป เป็นการย้อนเวลาที่ทำ damage ด้วยนะครับผมแรงด้วย ถือว่าเป็นตัวตึงอีกหนึ่งตัวเลย แต่อาจ แต่มันใช้ตังค์อัพค่อนข้างแพงนะผมสำหรับการลง raid นี่ วางหนึ่งหมื่นละเอาแค่ย้อนเวลาพอนะครับผมสำหรับการลง raid ลงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า แค่วางตั้งต้นมันก็หนึ่งหมื่นแล้วนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม นะผมเชียร์นักหนาเนาะ ตัด